อันนี้เช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็น iPad Gen 9 นะคะ เปิดไม่ติดนะคะ อันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเริ่มแรกเราจะมาดูความสว่างของหน้าจอกันนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างให้เป็นสว่างสูงที่สุดกับต่ำที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงหน้าจอได้นะคะ แล้วก็ True Tone เปิดใช้งานได้นะคะ ต่อไปทัชสกรีนหน้าจอนะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไป สัมผัสนะคะ หน้าจอสัมผัสได้นะคะ หน้าจอสัมผัสได้นะคะ แล้วก็สีจอนะคะ นี่นะคะสีจอ
ร้อน ร้อน นน
นี่นะคะสีจอ
ชิปมาเลย
นี่ชาร์จไฟนะคะ โอเค ชาร์จไฟเข้านะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ
ของลูกค้าทำอะไรคะ
ชาร์จไฟเข้า 2.0 นะคะ
มารับเครื่องใช่ไหมขอดูใบหน่อย
ใช่ค่ะแล้วก็ติดฟิล์ม
นี่นะคะ
ติดฟิล์มข้างนี้ค่ะหน้าหลังเลยนะคะ
อยู่ไหน
ต่อไป Wi-Fi Bluetooth นะคะ Wi-Fi เปิดใช้งานได้นะคะ แล้วก็ Bluetooth
อันนี้แบตหมดหรือเปล่าคะหรือว่า
เปิดใช้งานได้นะคะ
น่าจะจอปะ หรือว่าแบตหมด
ต่อไปปุ่มล็อกนะคะ
หรือว่าหมอเขาปิดเครื่องไว้หนูก็ไม่รู้เขาฝากหนูมา
ปุ่มล็อกกดได้นะคะ
เขาน่าจะปิดเครื่องไว้อะค่ะ
น่าจะโอเคแป๊บนึงนะ
ต่อไป เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ปุ่มลดเสียงกดได้
อันนี้ 4.5
ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้นะคะ
เดี๋ยวขอใบรับซ่อมที่มารับตัวนี้ด้วย
ลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะคะ โอเค
หนูขอดูนะคะ สี่
ปุ่มล็อกกดได้ สแกนนิ้วได้นะคะ
ไม่ได้ค่ะ
ต่อไป กล้องหน้ากล้องหลังนะคะ นี่จะเป็นกล้องหลัง เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค วิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง กล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้นะคะ
บอกอยู่ว่าโทรศัพท์ไว้เลยจะได้ไม่ต้องมีใคร
ลำโพงล่างได้ยินนะคะ
ไม่ใช่วาเลนไทน์เด็กคนนี้มันฮาโลวีนเนาะ ไปนั่งดูก็นั่งดูอยู่ น้องก็บอกอยู่ว่าฮาโลวีน
ฮาโลวีน
น้องยังเขียนอยู่เลยว่าไม่ใช่ของผมฮาโลวีน เนี่ยตรงกลางมันของฮาโลวีน
ใช้งานได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ
เขาบอก